อีก
ประตูนี้ปิดประตูนี้
สองสองพัน
ปิดประตูนี้เดี๋ยวมันมาโอ้มึงทำ
พี่ปิดไม่เป็นปิดไม่เป็นมันพังไปแล้วแต่มันไม่พี่ต้องรีบหาของพี่ต้องอย่าช้าตอนนี้พี่ต้องอย่าช้า
แล้วแล้วกูทำอะไรอยู่เนี่ยกูก็หาอยู่ปะ
แล้วยกมายกมา
เฮ้ยมึงชนกูไอ้เหี้ย
อุ้ย โทษพี่อะไรไม่ตั้งใจใจเย็นดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
วิ่งไปแล้ววิ่งวิ่งวิ่ง
อย่าพูดอย่าพูด
มาเลยมันจะมันจะมันจะ
เกมให้เด็กเล่นด้วยกัน
ไอ้เรื่องพักสอนดิ
อ๋อ
ฮะ
โอ้ไม่ต้องสอนหรอกเขาให้เด็กเล่นเดี๋ยวเดินมาตามมาตามมาพี่
พูดอะไรนะ
ไม่มันคือแนวไหน
ค่อยๆค่อย
โอ้
เอาอะไรเนี่ยพัด
ๆมันต้องเอามันต้องเอาของเนี่ยไม่มาอยู่ข้างหน้าเนี่ยมันต้องมาบอกนี้
เออมันคือแนวไหนมึงก็พูดดิ
ไม่คือพี่ต้องเอาของอ่ะมามาใส่รถให้เต็มเจ็ดพันงงไหม
อะไรอ่าอ่า
ขวาบนอ่ะ
ขวาบนอ่ะดูดิไอ้ตาดู
ต้องห้ามให้ของแตก
อ่าเจ็ด
ดิ เจ็ดพันสองอ่ะ
ขวาบน เจ็ดพันสองอ่าเจ็ดเจ็ดจุดสองใช่ไหมไม่ใช่เจ็ดพันสองหรือเจ็ดจุดสอง
เจ็ดพันสองครับเจ็ดพันสองเจ็ดพันสองร้อยยู
เจ็ดพันสองเจ็ดพันสอง
เอส ดี ครับ
อ่าอ่า
ตามมาตามมา
อ่า อ่าแล้วไงต่อ
ไม่แล้วแล้วมันแล้วแต่ผีที่เจอถ้าผีถือลูกซองพี่ต้องห้ามพูดเลยถ้าพี่พูดมันจะยิงปากพี่
ไม่แล้วเนี่ยมันเจอของหนึ่งชิ้นนะไอ้ตามันจะหยิบยังไงอ่ะมันจะมันจะหยิบยังไงอ่ะ
ก็คลิกซ้ายไงก็เดี๋ยวไปก่อนไงเนี่ยเนี่ยเจอละมาดิมาดิ
เนี่ยก็มีของเนี่ย
โอเค
เนี่ยพี่ต๊อดคลิกซ้ายค้างคลิกซ้ายค้างแล้วก็ลากเข้ารถอย่าอย่าให้แตกนะโอ้
โอ้
ไม่รู้ ต้องคิดยังไงอ่ะ
พี่พี่วางวางวางกับเขาก่อน
โอ้
อ่ะ
เฮ้ยมันอยู่เฉยๆเป็นไหมเนี่ยไอ้ตา
นี่ อันนี้อันนี้อันนี้อีกอันเนี่ยเหลืออีกอันเนี่ยสองพันเนี่ยพี่คลิกค้าง แล้วก็ใช่แล้วก็ใส่รถ
วางเลยเหรอ
สวยสว่างเลยวางเลยเฮ้ยฉลาดว่ะเฮ้ยตรงนี้อันนี้อีกอันตรงนี้อีกอัน
ไป เออ ไม่ เอา
โอ้
รถเดียวรถสามสิบกว่าบาท
ปล่อยเลย
ไม่ไม่มีอันนี้อันนึงมีต้นไม้อันนึงเนี่ยตามมา
เอ้ยพี่ตอนเขาเคยเล่นนะเขาพูดอยู่เงี้ย
เนี่ยเนี่ย
เฮ้ยจะได้ยินเสียงผีอะ
ยังไม่มา
มาแล้ว
โอ้
เฮ้ย
ช่วยด้วยช่วยด้วย มันไปไหนแล้ววะ
ถ้าผีมาทำยังไงตาตี พี่ตี
ผีมาผีมาต้องแอบ
ใช่
แอบอย่างเดียวเหรอ
เนี่ยทำแบบเนี้ย
กดกดตัวอะไรครับ
กดนั่งพี่กดนั่งกดนั่ง
กระโดน
คอนโทรลค้างไว้เหรอ
ใช่เว้ย
ใช่
แล้วผีมันจะไม่ทำเราใช่ไหม
ใช่
ใช่
แล้วเปิดไฟฉายอะต้องเปิดลองปิดไปไหม
แล้วแต่ตัวนะถ้าถ้ามึงพูดถ้ามึงบางตัวถ้ามึงพูดเสียงดังมันก็จะฆ่ามึงนะมึงต้องพูดเบา
มันต้องยืนครับมันต้องยืน ใช่
แล้วไฟอะต้องปิดไหมหรือไม่ต้อง
ใช่ ไม่ต้องพี่ไม่ต้องไม่ต้อง
ๆไม่ต้องมันปิดไม่ได้
you know
โอเค
โอ้โห
ด่านแล้วว่าไม่เคยเล่นนะด่านเนี้ย โอ้ยผีมา ใครตายวะ อุ้ยเหี้ยโดน
กดชุบยังไงอะสติโดน
เอาตัวรอดก่อนพี่
ชุบสติอยู่ชุบสติอยู่
มันชุบไม่ได้
อ่ะมันเลยทำยังไงล่ะ
แอบมันไปหาพี่แล้ว
ไอ้พัด
ว่าพี่
ทำไงต่อ
ต้องเอาพี่ตี พี่พี่ต้องรีบเก็บเงินอะตอนนี้มีห้าพันแล้วขาดอีก
ปิดประตูดิปิดประตูดิ
สองสองพัน
ปิดประตูดิเดี๋ยวมันมาโอ้มึงทำ
พี่ปิดไม่เป็นปิดไม่เป็นมันพังไปแล้ว แต่ว่าไม่พี่ต้องรีบหาของพี่ต้องอย่าช้าตอนนี้พี่ต้องอย่าช้า
แล้วแล้วกูทำอะไรอยู่เนี่ยกูก็หาอยู่ปะเออ
โอ้ย มามาข้างหน้า
อันนี้นี่กูเจอ
ไหนใส่ดิใส่ดิ
เสียงไม้ปาต๊อดเบา
ไหนวะ โอ้มัวบ้านงานเว้ย
วิมันมา
มานี่เหอะ
วิกูเจอตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เออนั่นแหละนี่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 ของตรงนี้
เจอนะ โอ้โหโอเค นายกมายกมา
วิมึงชนกูไอ้เหี้ย
อุ้ย โทษพี่ อะไรไม่ตั้งใจใจเย็นดิ หกแปดพันแล้วเอ้ยไปไปหาที่หาที่มานี่เอามาเอามาเอามา
ข้างในไปข้างในเหรอ
ไม่ไม่ตามมาตามมาไปชุบพี่ตีก่อน ตามอยู่ไปไหนพี่ตอด
อยู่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 
พี่ตีเขาจะกลับมาแล้วเว้ยตายไวจัด
ปิดประตูไหมนี่
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไอ้พัดมึงอยู่ไหนนี่
พี่ตีตื่นพี่ตีตื่น
แล้วมึงชุบได้ไง
อ๋อก็มันในนี่มันชุบได้
เฮ้ยผีมา
ยังอะไรมันชุบ
มันมา
อุ้ย พี่ต้อยอยู่ตรงเนี้ยผีกินเลย พี่ต้อยลองมองหน้ามาดิ
เฮ้ยเฮีย
โอ้ยกูโดนผมโดนผมโดน
นายเหี้ย
ไอ้เฮียกูแตกคุยไอ้เฮียพัดไอ้สัตว์นรกพ่อมึงจะเรียกมันมาทำไมเนี่ย โอ้กูแตก โอ้ยเฮียพัดไปเรียกผีมา
โอ้พี่ต่อตายว่ะพี่ต่อตายตายไวจัด
เฮ้ย มาเอามาดิมันก็เดี๋ยวมันก็ตื่น
อ้า โอ้พี่ตายไวโพด
ไปไอ้
โอ้
โอ้พี่ต่อตายไวโพด
เหี้ย
ไหวอะไรพัดกูอยู่เฉยๆกูนั่งลงแล้วมันมาฆ่ากูได้ไงกูยังไม่รู้เลย
ไปไปซื้อไปซื้อยาไปซื้อยาไปซื้อยา
หาที่แอบแบบใต้โต๊ะอ่ะพวกใต้โต๊ะอ่ะ
มึงหาที่แอบพวกใต้โต๊ะไม่ใช่ control อย่างเดียวเว้ยตามมึงต้องหาที่ใต้โต๊ะอ่ะ
ใช่
โอเค
ใต้โต๊ะอ่ะ
<coughs> เข้าใจอ่ะ
เรามีอยู่แปดพันหนึ่งว่ะ
นี่เอาเลย
งั้นเอาเรือให้พี่ต๊อดเลยผมไม่ต้องการ
แต่มันอันเนี้ย เย็บตัวแบกจัด เอามาเนี่ยสองอันนี้
อะไรอีกเอาเอาเอาระเบิดไหม
ช็อปแล้ว ไม่เอาไม่เอาไม่มีตังค์เรามีแค่แปดพัน ยาเออ ไอ้พัดตาย
มันเป็นไรอะ
ไอ้ตา
อะไรพี่ระเบิดผม
ก็มึงกดระเบิดอะมึงกดระเบิด
ระเบิดผมไม่ได้ไม่ได้กดนี่ระเบิดผมอยู่ข้างบนนี่ผมวางไว้มันไปโดนอะไรของมันเองหรือเปล่าระเบิดผมอยู่นี่เห็นไหมนี่
แล้วมันจะตายมันมึงอะมึงอะหยิบระเบิดมาแล้วมึงกดระเบิดตรงตะเกียต่อหน้าต่อตากูตรงเนี้ย
ไม่ใช่เลยมัน
ไอ้พัดตาย
มันอะไรมันไม่ใช่เลยครับเนี่ยอ่ะมันระเบิดแดงมันยังไม่ได้ใช้เลย ตัวมันอะเป็นอะไร เอามันมาก่อนเอาไปด้วยเอาเนี่ยเอา
มันเอามาไม่ได้
เอาแล้วมัน
มันตายไปแล้ว
เราทำไงทีนี้เฮีย
มึงก็ถือมันมาวะขึ้นมารถอะ หวังว่ามันจะตื่นให้มึงอะ
ได้ครับ เอามันไปชุบเอา
นะ
ไหนรถอยู่ไหน
มองมันตื่นไหม
เฮ้ย นี่ไง
โอ้พี่ต๊อดทำร้ายผมอีกแล้ว
เออไอ้ตาเก็บอันนี้เก็บเอ้ยเอาแล้วมึงกินแล้วตาเล่า
ขอขอได้นะ
เออ
อะไรผมยังไม่กินเลย
เออว่ะตายหมดเลยนี่ว่ะ ไม่
ผมยังไม่กินเลย
ไอ้พัดมึงเก่งอ่ะมึงไม่ต้องใช้เลือดหรอกให้ตาเถอะเอาเลือดที่พี่เอาไอ้ตากินนี่
โอเคผมก็ว่างั้นแหละ พี่ต๊อดกินเลย
ไอ้ตาไอ้ไอ้พัดเอาพี่เลือดพี่
กดยังไงพี่กดยังไง กดยังไงพี่ติ
คลิกซ้ายหยิบขึ้นมา
กด E กด E คลิกซ้ายค้าง E ครับ
ไอ้พัดตัวแบกจับเดี๋ยวต้องเติมสามสิบกูเอายี่สิบเองนะกูให้มึงสามสิบเลยนะ
กินยัง
เอาค่อยไป
เลือดผมยี่สิบหกแล้วอ่ะทำยังไงอ่ะ
เออเอียง เออเออพอแล้วพอแล้ว
พี่ติเลือดผมยี่สิบหกทำยังไงอ่ะ
พอแล้วก็เขาเขารีบหกไง
เฮ้ยอย่าตีกัน
แล้วใครมันจ๊อบแจ๊บอะไรวะเอ็นดอยอ่ะ
ไอ้พันไง
พี่ต๊อดไงครับเอาของกินมา
โอ้
โอ้ยเฮียแดกอย่างเดียว
เออไอ้เหี้ยแม่งวันๆเอาแต่แดกแต่แดกแล้วเว้ยอย่างอื่นไม่ทำ
จริงนะ
กินนะอย่ามาไปเอาของแป๊บ
มึงไปหาของมาเก้าพันนี้กูโอ้
ไม่ไปถึงพี่ต๊อดอันนี้บอกพี่ต๊อด แป๊บนึงแป๊บนึงแล้ว
อะไรพัดกูแดกอะไร
ตัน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 ไปไปไป
ก็อย่ามาแป๊บผมไปเอาของกินแป๊บ
โอ้
เล่นดีๆพัดเล่นดีๆขอร้อง
ไม่บอกพี่ต๊อดพี่ต๊อดเขาชอบบอกแบบนี้ ดูดิกึบกับกึบกับเลยอร่อยคนเดียว
ไอ้พัดรู้นะด่านนี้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 นี่จัดเลยนะหนองฟันจัดเลยนะมึงรู้นะ
ง่ายง่ายง่าย ง่ายง่าย
มึงรู้นะ
หน่องฟันเอี้ยวเหรอ
หนองฟันเอี้ยว
ไม่เจออะไรเลยเฮ้ยเจอตรงนี้เจอของดีเทียน พวกของมีเหี้ยอะไรบ้างข้างบนไหมตาตี
เออ
แล้วป๊าพานำเลยว่ะเอาเรื่อง
ไม่รู้หรอกครับ
อะไรพานำไม่มีอะไรเลยเว้ย
กระโดดไปได้ปะนี่ตาตี
ได้ได้ไปเลย
ไปเลยไปเลย ไปนี่ห้องนี้ที่ไอ้ห้องนั้นไปแล้วตา
ตาตอตาตออันนี้อันใหญ่
ไหนไหน
เออมึงมึงไงพัดช่วยกันนี้มึงไง
อุ้ยพี่พี่เลยเดี๋ยวพี่ตอนทำแตกช่วยยกก่อน
ช่วยช่วยหยิบมาด้วย ไม่เอาเฮ้ยเฮ้ย
มายกเองยกเอง
อุ้ย
เฮ้ยไม่เอาวิ่งวิ่งวิ่ง
อย่าพูดอย่าพูด
มาเลยมันจะมันจะมันจะ ไอ้ตีอยู่ไหนอะ สบายมาดูมั้งไอ้เหี้ยกูไม่น่าพูดเลยป่า
มันห้ามพูดผมบอกพี่แล้วโอ้
โอ้ยเอ้ย
พี่บอกพี่แล้วว่าอย่าพูด
แล้วใครแดกกบแก๊บอ่ะ
พี่ไง ผมผมผมกินผมขอโทษไป ขออีกคำ ไม่มันออโต้เว้ยมันทำอะไรไม่ค่อยได้อ่ะ
เออ ออกไปดิกูจะเกิด
พี่ตีนี่เขาหนีคนแรกเลยนะเว้ยเขาไม่ค่อยแบบไอ้เนี่ยไม่ค่อยเล่นอ่ะ
เฮ้ยผีผีมันเห็นผีไหมอะ
เห็นเห็น
ตอนแม็กไม่มากันแต่แม็ก
วันนี้ตาแม็กไม่อยู่ครับ เฮ้ยเอาลุงแม็กเล่นรัดอยู่
แม่งเล่นเกมอะไรก็อะไรไม่รู้แต่แม็ก
โอ้ยพี่รับหลังลุงแม็กเหรอ
มึงก็รับหลังเหมือนกันไงกูพูดไหมล่ะ เฮ้ยพูดดิมึงพูดดิคันเห็นไหมล่ะข้างๆหลังมึงอ่ะ
ไม่เคยนะ
มึงพูดดิ
เอ้ยพี่บอกพี่ตีเหรอ
เอาไอ้ไอ้นี่ตีเหรอ
ใช่
ก็ได้ยินไหมเนี่ย
ไม่ได้ยิน
มึงด่าดิ
กิ้งกา
เออเออเออทางนั้น แม่งตายแม่งเป็นภาระชิบหายเนาะน้อง
ครับ เดี๋ยวเขาบ่นแล้วว่าแบบเราเนี่ย
ตัวแม่งตายตัวแรกเลยเฮ้ยมันมา มึงบอกมันดิว่าผีมา
<laughs> เขารู้บอกไม่ได้ถ้าคนคนตายมันอยู่พูดกับไอ้นี่ได้อย่างเดียว คนอยู่พูดไม่ได้ วางได้แล้วของที่ถือกินดีกว่า เล่นเกมหน่อย
เล่นแล้ว แต่พัดแกเล่นเซียนเลยนี่มาโอ้
ค่ะ
แต่พัดแกก็เล่นเซียนโพด แกเล่นไงใครเนี่ย
เล่นโฮสเกมเนี้ย อะไรนะเล่นกับพี่ตีนี่แหละแบกพี่ตีประจำเกมเนี้ย
กูแบกเองไอ้เหี้ย
หื
เฮ้ย
ตายไหม
เขาไม่ได้ยินอันนี้เขาพูดเองอันนี้เขาพูดเอง อันนี้สัญสาระมันไม่ได้ยินถ้าคนในเนี่ยแล้ว อืมก๊อปแจ๊บอีกละ
ไหนมึงลองด่าดิ เฮ้ย
เฮ้ย
เอาอีก
ไม่เอาพอแล้วไม่อยากไอ้นี่รุ่นใหญ่
อีกอันนี้นึงในในเรียกตาตีดิ มันอยู่
ตาเต๋ ตากิ้งก่า
<laughs>
เห็นว่าเขาไม่ได้ยินแต่ผมไม่อยากด่าผู้ใหญ่
เนี่ยไอ้ตีโง่
เอ้ยเอาพี่เอารุ่นใหญ่นะ
<laughs>
พี่เอารุ่นใหญ่นะ แต่พี่ต้องแบบพี่ตีเว้ยเงียบอ่ะ พี่ได้เจอมันแล้วพี่พูดอ่ะ
อยากชวนลุงมาเล่นไหมอ่ะ
พี่ก็ขึ้นไปห้องบนดิเดี๋ยวมูไปให้ปะ
อืม ตาตีแกได้ยินไหมเนี่ยเอาดีๆพัดเขาดูเขาได้ยินปะ
ไม่ได้ยิน โอ้ยไม่เชื่อแล้วเว้ย
ไอ้พัดวันนี้มึงมึงอยู่กับพี่ยันเช้าไหมเนี่ย
อยู่แต่แต่เกมอื่นนะเกมนี้ไม่เอาเบื่อแล้ว
ก็กูยังไม่เล่นก็เล่นเกมนี้ก่อนได้ไหมกูเพิ่งซื้อมาเล่นกับพี่ก่อนไม่ได้หรอ
ผ่านมาเยอะแล้ว ได้เอาเราขอไปออมชั่วโมงนึง
ก็แล้วแต่
ซึ่งเราอยู่กับพี่สีจะแบกอยู่
แต่เลี้ยงมาเสะเอาไหมเดี๋ยวเลี้ยงมาเสะเดี๋ยวไปกรุงเทพเลี้ยงมาเสะ
เอาเอาเอา ดูพี่ตีเขาเจอ
ให้มันเซียนจังวะ ตีตี
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่พูดเลยเนาะ เฮ้ย
อะไร
ผีตัวนี้ก็คือห้ามพูดใช่ปะผีตัวเนี้ย
ถ้า ใช่ถ้าพูดจะโดนยิงปาก
อยากถอนฟันหน่อยเฮีย
อย่าถอนงอกอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะถอนงอกลุงแม็กกูบอกเลยแหละมุฟลุงแม็กมาเลยแหละ
อะไร ยังไม่ได้บอกลุงเลย
จงตื่นไอ้เหี้ย
เอ้ยเอาเว้ย
กูแบกพวกมึงแล้ว
เฮ้ยตีแม็ก
ตื่นมา กูมาทั้งหลายของพ่อ
เฮ้ย
สวยสวยสวย
คือพี่เอางี้ใช่
พี่ตีโหดมากเลยพี่ตีโหดมาก
พี่ตีเมื่อกี้พี่ตาเขาไอ้เนี่ย
ไอ้ตามมึงพูดทำไมอ่ะมึงพูดทำไมตะกี้มึงไม่พูดมึงก็รอดแล้ว
ผมไม่ผม ผมไม่รู้ว่าตัวนี้เฮ้ย
มึงห้ามพูดสิ
เฮ้ยใครทำกูตายอ่ะ
ไม่ตายมึงเหลือเลือดหนึ่งนะมึงห้ามพูดเลยนะ
ยังไม่มีใครตา
โอเคพี่
มึงเหลือเลือดหนึ่งไปขวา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 เหลือที่นึง
แล้ว แล้วเลือดหนึ่งทำไงอ่ะ
ทำใจ
มาขวาไปไก่พัดที่มึงเดินไปไก่พัดที่มึงเดินคู่ไก่พัดที่ขวาตาตรงไหม
Hello boy Hello
เอาเลือดทำยังไงเนี่ย
ไม่ได้ต้องจบด่านก่อน
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
มันมีมุมมองมุมมองเดียวเหรอ
ใช่ ไอ้นี่นี่นี่อันแพงอันแพง
เออ
นี่นี่นี่เอามาก่อนยกเดี๋ยวยกเอง
บินมาโคราชน้ำตาไม่ต่อเชียง ยกดีดี
โอ้โอ้ โอ้
มาเลย
เออ
ไปไงต่อ นี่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 อันฟ้านี่
ไหนนะ ผีบ้า
เฮ้ยไหนไอ้เหี้ย
เอาลาเล่นลาเล่น
ลุยกะลี่พูดหาพ่อมึงเนี่ย
โอ้โหโดนทีโอ้โห ไอ้โดนชุดใหญ่ว่ะ
เราวิ่งได้ไหมถ้าเราเจอมันอะผีอะแบบไม่ไม่พูดอะ
วิ่งได้พี่แต่ห้ามพูดใจไม่พูดจะดีกว่า
อ๋อไอ้พัดมึงไปไหนนี่มึงปล่อยกูเซอร์คนเดียวเลยนะ
ไหนวะ
กลัว เฮ้ยพัดนี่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 
ยกไปเด็ด
ยกไม่ได้มันไม่เจอ
โอ้
ก็กูกลัว
จะกลัวอะไรเนี่ยผีในกับเกมเนี่ย
มันก็น่ากลัวเหมือนกันนะ
โอ้
ได้อะไรมา
พี่อภัยร้ายสาวๆอ่ะ
เฮ้ยมามึงมาช่วยขนดิมึงช่วยขนมึงขนมาดิ
อันนี้อันนี้พี่ต๊อดอย่าแตกนะถ้าแตกก็โทษพี่ต๊อดอะ ยกยกยกไอ้หนุ่ม
ยกลีก
โอ้
โอ้
ไอ้พาร์ทมึงเป็นไหมเนี่ย
ก็ผมยกอยู่พี่ต๊อดเขาไม่แหงขึ้นเลย
โอ้กูเหงยจะเห็นดาวหมดเห็นดวงแล้วเนี่ย
โอเคเห็นเหมือนกัน
เอาเอาเฮ้ยเฮ้ยยังไม่เข้าเลย
โอ้พี่ต๊อด
เฮ้ย วางอะ พอ ไปไปขายเลยไหมพี่
ไปหาที่ที่เออไอ้สุภัสไปหาที่ขายดิ
อ่าได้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 ใช่อันนี้อันนี้
ไม่ตอนนั้นตันตัน
ไปหน้าเลยเฮียไปหน้าเลย
ห้องซ้ายพี่ไปห้องซ้ายเมื่อกี้ห้องเมื่อกี้ที่ผมไปกับพี่ตอนอะมีอยู่
ห้องไหน ห้องไหน
อ้าเฮ้ยโทษโทษ
เฮ้ย
อะไรพัดมึงเล่นดีๆดิ
ขอโทษ
ไอ้เชี่ยลูก
ขอโทษพี่ใจเย็นกันดีโอ้ห้องนี้ตัน ทางนี้ทางนี้ทางนี้ นี่ใครเป่าอ่ะ
ตติมานี่ดิ
ว่ายพัดพาไปมั่วแล้วไม่เจอเลย
ใช่ส่งลงเลยเฮ้ยผมจำได้มันที่ทางนี้พี่อุ้ยใครทำแตกอ่ะ โอ้พี่ติทำแตก
โอ้ตาตี
ไม่ไม่เป็นไรแล้วนี่ขายตรงนี้ขายตรงนี้ มานี่ ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่ใช่ขายตรงนั้นมันทางออก มันทางไอ
มันมันทางอะไร
ไม่ใช่มันต้องไปหาจุดขายมันอยู่ข้างใน
สีอะไรล่ะ
ไอ้พัดมึงไม่บอกมันน่ะ
ไม่พี่ตาเขาจะนำอ่ะ
มันนำอะไรกูก็เดินตามมึงตลอด
อะไรผมบอกไม่ใช่ทางนี้เป็นทางนี้ต่างหาก
เออ
ไป
ใช่ใช่ไหม
ไอ้พัดตายพัดตาย เอาไง
ไปเอาไอ้พัดมาไปเอาไอ้พัดเข้านี่ ต้องหาไอ้ทักต้องหา ไปหาห้องให้หน่อย
หาอะไรนะ
ตรงไปเลี้ยวขวาตรงไปเลี้ยวขวา ห้อง ไม่ใช่เข้าไปก่อนตรงไปดิตรงไปเลี้ยวขวา เฮ้ยพี่ทัก เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเจอเลยเลี้ยวซ้ายเจอเลยเจอเลย
รู้ได้ไงนี่
มันมีเสียงมันมีเสียง
ขายได้กี่บาทเนี่ย
เดี๋ยวมันต้องหา เก้าพันมันมีเป็นหมื่น มันมีเก้าพันเจ็ด
มันจะผ่านยังไงเนี่ยพี่ตี ไอ้พัด มึงเอาอีกแล้วนะ
ครับพี่
มึงจะตายอะไรบ่อยมันวิ
เฮ้ย มันอยู่ใกล้ๆ
มันมาแล้วมึงหนีดิไอ้เหี้ย มองหาพ่อมึงเนี่ยไป
กลับหาทางกลับกลับไปทางเดิมกลับไปขึ้นรถ
มึงมองหาพ่อมึงเนี่ยไปดิ
กลับไป
พี่ดูไอ้พัดดิ
กลับไปขึ้นกลับไปขึ้นรถ
โง่แล้วเจอโง่กว่า
มาอยู่ตรงนี้นะฮัลโหล
เราไปขึ้นรถเหรอ
ไอ้ตามตามมา
ขึ้นอยู่บนรถนี่
ไม่ใช่บนกลับไปทางเดิมปล่อยรถเลยทิ้งรถเลย
มาอยู่ข้างหน้ามาอยู่ข้างหน้า
อุ้ยโดน
ไอ้ทำมาคุยกับไอ้บัตตี้
ไอ้เหี้ยโดนมาไม่ข้างหน้ามีผี ข้างหน้ามันมีผี
ไปใกล้มันไอ้พัดไอ้พัดผีสิงไอ้พัดถูกผีสิงไอ้ตาไอ้พัดถูกผีสิงหนีหนีอย่าไปเชื่อใจมันไอ้ตาหนี ไอ้ตา
ฮัลโหล จะหนีไปไหน
ไอ้ไอ้ตา ไอ้ตาหนีไอ้ตา
ได้
ตาตีตาย
ไอ้พัดเอาไงนี่
มันต้องไปให้รอด
ต้องต้องเอาพี่ตีไปปะ ไปแล้วไงต่อ แล้วไงต่อ แล้วไงต่อ แล้วไงต่อนี่ เฮ้ยผมเป็นอะไรไม่รู้ ผ่านยังเนี่ยพี่ตี
ไอ้ตามึงสุดยอดเออ
อันนี้ผมโดนผีสิง
มึงสุดยอดไอ้เหี้ยผ่านไอ้เหี้ย
ผมเล่นไม่เป็นอ่ะ
เออ ไอ้เหี้ยไปเพิ่มเล่นกันทุกคนทุกคนไปมีหมื่นแปดเออมีหมื่นแปดหมื่นแปดไปเพิ่มเล่นกันเพิ่มเล่นกันเพิ่มเล่นกัน
พี่ต้อยนี่เขาโหดจริงๆอะ พี่ต้อยเขาโหดจริงๆอะ
สวยสวยสวย